สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับ Bakery Lab ในมุมมองที่ดูเหมือนจะเป็นทางการขึ้นมาหน่อยๆกันบ้าง ที่มีคำถามหลายคนชอบถามว่า INS Number คืออะไรนะคะ มันอันตรายหรือเปล่า มันกินได้ไหม มัน จำเป็นไหมที่ต้องอยู่ในอาหารของเรานะคะ หรือในขนมที่เวลาเราไปเจอตามร้านสะดวกซื้อ หรือแม้กระทั่งขนมที่เราซื้อมาแบบนี้เนาะ หน้าตาแบบ นี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเจ้าตัวนี้กันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอันตรายหรือมันกินได้หรือมันคืออะไรกันแน่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเจ้า INS Number เนี่ยมันคือตัวที่บ่งบอกนะคะว่า สารเหล่านี้ค่ะมี มาจากอะไรหรือจริงๆถ้าตามกระทรวงสาธารณสุขเรียกเนี่ยก็เรียกว่าฐานข้อมูลวัตถุเจือปนอาหาร Food Additive นั่นเองเนาะจริงๆแล้วถามว่ามันอันตรายไหมแล้วมันถูกใช้ออกมาในรูปแบบไหนก็ต้องเข้าใจก่อนว่า เจ้า Food Additive เนี่ยนะคะถูกขมวดนะคะแล้วก็รวบรวมมาเนี่ยเป็นสากลนะทุกคนไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้ามาแบบใช้ INS Number นี้อะไรก็ได้นะคะมันเหมือนอย่างนี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนาะแล้วเราไปเจอป้ายสัญลักษณ์จราจรที่เป็นรูปแบบเหมือนคดเคี้ยวหน่อยๆซึ่งในประเทศไทยเราก็มีถูกไหมคะเจ้าป้ายจราจรพวกนี้ค่ะมันก็คือเป็นสากลเช่นกันนะคะหรือแม้กระทั่งตัวอักษร เอ บี ซี นะคะที่เรารู้จักเนี่ยมันก็เป็นสากลมันก็ถูกออกว่า เอ บี ซี เหมือนกันในอาหารก็เช่นเดียวกันค่ะเจ้าวัตถุเจือปนอาหารเนี่ยมันก็เป็นสากลเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าในแต่ละกลุ่มแต่ละประเทศเนี่ยบางประเทศเราอาจจะไม่เคยเห็นที่เขาแสดงบนฉลากนะคะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยจะเห็นกันโดยทั่วไปเลยเพราะว่ากฎหมายแต่ละบ้านเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นขนมที่เวลาเอาเข้ามาขายในประเทศเราถ้าขายถูกต้องเสียภาษีตามกฎหมายนะคะก็จะต้องแสดงส่วนประกอบตรงนี้ค่ะอ่ะเอาเป็นว่าเราพอจะเข้าใจแล้วเนาะว่ากฎหมายของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่ INS Number เนี่ยเป็นสากลแน่นอนการนำไปใช้เนี่ย เขาเนี่ยจะนำไปใช้ตามชนิดของวัตถุชนิดของอาหารนะคะแล้วก็ควรใส่ตามกฎหมายที่ให้ใช้ได้สูงสุดนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยห้ามใช้นะคะเพื่อใช้ปกปิดหรือซ่อนเร้นความบกพร่องของอาหารเช่นอาหารมันไม่ค่อยสดแล้วก็ใส่สารกันเสียลงไปอันนี้คือไม่ควรแล้วก็ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ หรือใช้ปกปิดความบกพร่องอาหารตรงที่ว่าอาหารนี้อาจจะไม่ใช่อาหารจริงๆเป็นอาหารปลอมอะไรพวกนี้ในอุตสาหกรรมอาหารก็จะเจอได้นะคะหรือใช้ทดแทนผิดหลักต่อการปฏิบัติในการผลิตอาหาร จี เอ็ม พี นั่นเองพูดง่ายๆคือ เหมือนเดิมค่ะ คือใช้ปิดข้อบกพร่องของตัวอาหารนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการที่เราห้ามใช้เนาะ หน้าที่ของวัตถุเจือปนอาหารนะ โอ้โห ถ้าวันนี้ไล่ให้คุณฟังนะ มันจะเยอะมากเลย แต่จริงๆแล้วค่ะ ในขนมอาหารเครื่องดื่มนะคะ มีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ ยิ่งในอุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ย มนุษย์ต้องการความรีบเร่งนะคะ มนุษย์ต้องการบริโภคครบนะคะ พูดง่ายๆคืออยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ มันก็เลยถูกมีวัตถุเจือปนอาหารเนี่ยเยอะขึ้นมากว่าสมัยก่อนเยอะๆๆๆมากๆนะคะ แต่อยากจะบอกให้ทุกคนสบายใจอย่างนี้ค่ะว่าวัตถุเจือปนอาหารที่เข้ามาใช้เนี่ยมันถูกล้อมาจากตาม Codex นะคะ Codex คือสิ่งที่เรียกว่า เป็นสากลสมมติอันเนี้ยเอ่อเป็นสารที่ใช้ปรับปรุงคุณภาพแป้งนะคะ สมมติเขาใช้ ไอ เอ็น เอส เรื่อยๆ ไอ เอ็น เอส ตัวเนี้ยก็จะถูกนำไปใช้เป็นสากล พูดง่ายๆก็คือใช้หนึ่งตัวนะคะ สามารถใช้ได้ทั่วโลกเลย ส่วนเป็นไปได้ไหมว่าการใช้วัตถุเจือปนอาหารแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างแน่นอนค่ะ มันก็จะเป็นพิษเฉียบพลันนะคะ หรือว่าเป็นพิษเรื้อรังนั่นเอง หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื้อรังเป็นอะไร เช่น เป็นสารก่อมะเร็งในระยะยาว เช่นวันนี้คุณกินสารที่มีตัวนี้เข้าไปเจือปนอยู่ในอาหารเยอะนะคะ ก็ทำให้เกิดมะเร็งหรือว่าเกิดพิษเรื้อรังที่เขาบอกนั่นเองค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยเกิดแพ้เกิดสารตัวนี้ก็ก็อาจจะเกิดอันตรายเฉียบพลันถึงขั้นมีชีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสียชีวิตได้เลย อย่างเช่นที่เราเคยเห็นพวกไส้กรอกมรณะนะคะ ก็คือแบบทานเข้าไปปุ๊บคลื่นไส้วิงเวียนอาเจียน แล้วก็ทำให้ระดับออกซิเจนต่ำแล้วก็ตายไปได้ ซึ่งอันนี้มันก็เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกฎหมายที่เข้ามามีส่วนประกอบที่ทำให้ตัวเนี้ย เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะ เรียกว่าทุกคนได้ใช้เนี่ย เดี๋ยวชมดก็จะขึ้น list มาไว้ให้นะคะ เผื่อทุกคนจะไปหาอ่านนะคะ แล้วก็ไปหาดูเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าที่หลายๆคนมักจะถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ เอ็น เอส number ที่ขึ้นโชว์ตามขนมข้างถุงอย่างเงี้ย มันคืออะไร เรามีวิธีการหา เรามีวิธีการดูข้อมูลไหม หรือถ้าวันนี้เราจะเป็นคนนำไปใช้เองค่ะ เรามีวิธีการนำไปใช้ยังไงนั่นเองค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาหา ไอ เอ็น เอส Number กันนะคะ ชมดก็จะเข้ามาที่ Google ค่ะ แล้วก็มาพิมพ์คำว่า ไอ เอ็น เอส นะคะ แล้วก็ Number ค่ะ นี่วันนี้จะมาทุกคนมาหาข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเจอตัวนี้ค่ะ ฐานข้อมูลเจือปนวัตถุอาหารนะคะ เป็นของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปค้นหาได้ตามหน้าเว็บไซต์นี้เลย วันนี้ที่จะพาทุกคนมาหาเนาะหลังจากที่ไปซื้อขนมกันแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าในนี้ค่ะ เขาก็จะมีให้เราเนี่ยค้นหาตั้งแต่ข้อมูลที่เป็นวัตถุเจือปนอาหารหรืออยู่ในหมวดอาหารนะคะ หรือว่าเราจะค้นตามรหัสเลยก็ได้ หรือจะค้นตามหน้าที่ก็ได้ ก็คือทุกคนก็ลองไปเลือกใช้ดู แต่วันนี้ชมจะมาบอกว่าจะค้นหาแค่เฉพาะ ไอ เอ็น เอส นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ที่ชมจะลองเป็นตัวแรกนะคะ ก็คือรหัสที่ขึ้นต้นด้วย สองศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปเลย ทุกคนไม่ต้องใส่คำว่า ไอ เอ็น เอส แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวรหัสได้เลย จากนั้นก็กดไปที่เครื่องหมายค้นหาค่ะ ทุกคนก็จะมาเจอที่หน้านี้ เขาก็จะบอกเลยว่าตัวนี้มันคืออะไรนะคะอ่ะเราอยากรู้ สองศูนย์สอง เนาะ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จิ้มเข้าไปนะคะ จากนั้นค่ะ ตัวรายละเอียดก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลย อันนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นโพแทสเซียมซอร์เบตทำหน้าที่อะไร ฟังก์ชันค่ะ เป็นสารกันเสียนะคะ หรือ preservative นั่นเอง หรือจะมีชื่ออื่นที่เคยปรากฏก็ได้ ที่สำคัญอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ข้อกำหนดคุณภาพนะคะ ที่เชมบอกว่าล้อมาตามโคเด็กนั่นเอง พอคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแบบมีไฟล์แนบอันเล็กๆ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะทุกคน นี่ค่ะ Codex นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้หรือ ซี เอ เอส number นะคะ ที่อันนี้มันเป็นสากลนะทุกคน ก็คือสามารถเข้าไปหาได้ จากนั้นค่ะ ถ้ากดเข้าไปดูตัวเอกสารแนบนะคะ ที่เป็น พี ดี เอฟ เนี่ย ก็จะมีรายละเอียดของประเภทโพแทสเซียมซอร์เบตแบบเป็นทางวิทยาศาสตร์เคมีเลย ซึ่งชมดอาจจะไม่ได้รู้ทุกตัวนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาที่เราอยากหาข้อมูลในเชิงลึกอะค่ะ หรือใครที่มีความรู้ในเรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อลงรายละเอียดลงไปลึกๆได้เลย ต่อมาค่ะ เรามาดูกันว่าเจ้าสารกันเสียตัวนี้นะคะ ใส่ได้ปริมาณเท่าไหร่เนาะ เราก็จะขยายมาที่ number ศูนย์เจ็ด ของเราเนี่ยค่ะ เบเกอรี่นะคะ ใส่ได้ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ ก็คือไม่ได้เยอะเลย ถ้าสมมติว่าน้ำหนักแป้งนะคะ หนึ่งกิโล หรือน้ำหนักรวมเนี่ย หนึ่งกิโลก็จะใส่ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ก็คือมันไม่ได้เยอะเลยนะทุกคนอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ เวลาที่เราหาเราอันตรายหรือเปล่า จริงๆ อันตรายหรือไม่อันตรายอยู่ที่เราเนี่ยคำนวณถูกหรือเปล่านะ เอาไปใช้ถูกหรือเปล่านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูอีกตัวนึงบ้างนะคะ ไอ เอ็น เอส number สามร้อย ค่ะ ที่วันนี้เราจะไปดูกันนะคะ อยู่ในหมวดของกรด L-ascorbic นะคะ โอ้โห ชื่ออ่านยากนิดนึงนะทุกคน อ่ะ คลิกเข้าไปดูค่ะ อ่า มันจะมีชื่ออื่นด้วยนะทุกคน ทุกคนเห็นชื่ออื่นไหม ซินโนนีมนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือตัวขยายความเนาะ เขามีหลายชื่อ อีกหนึ่งชื่อเรียกวิตามินซีทุกคน อันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวฉันมาขอเข้าไปดูหน่อย อ่ะ ก่อนจะเข้าไปดูมีฟังก์ชันนะคะ เขาทำหน้าที่อะไรบ้าง ปรับปรุงคุณภาพแป้ง ควบคุมความเป็นกรดนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อกำหนดกันบ้างค่ะ อ่ะ ก็จะมาเจอหน้านี้เหมือนเดิมเนาะ นะอยู่ในหมวดของโคเด็กเหมือนกันนะคะ เราเข้าไปดูดีกว่าว่าเจ้าวิตามินซีเนี่ยที่ทุกคนรู้จักนี่แหละค่ะ อ่ะ คลิกเข้าไปเลย นี่ค่ะ จริงๆมันก็คือตัวสารที่ช่วยนะคะ ทำให้แป้งมีประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเชิงลึกเนาะว่าแบบ เอ๊ะ จริงๆแล้วเคยได้ยินใช่ปะที่บางคนบอกว่าใส่วิตามิน อี ลงไปช่วยป้องกันหืนนะคะ ใส่วิตามิน ซี ลงไปช่วยปรับปรุงคุณภาพของแป้งนั่นเองนะ อันนี้แหละค่ะ เขาก็วิธีที่เรานะคะจะหาข้อมูลได้ในเชิงลึกนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ INS Number หนึ่งสี่สี่สอง เออ ตัวนี้ไม่เคยรู้จักเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราไปซื้อขนมเนี่ย ถ้าเราอยากรู้นะ เราก็มา search แบบนี้ได้เลยทุกคน อ่า ก็จะขึ้นมาเป็นชื่อยาวเหยียดเลยทุกคน อาจจะอ่านผิดไปบ้างนะคะ ขอไม่อ่านละกัน อ่า คลิกเข้าไปค่ะทุกคน พอคลิกเข้าไปแล้วทุกคนก็จะเจอชื่อนะคะ ชื่ออื่นไม่มี นี่คือชื่อเต็มนามสกุลจริงนะคะ จากนั้นค่ะ หลักๆอะค่ะ เราก็จะมาดูหน้าที่เขา อ๋อ เขามาช่วยอะไร ทำให้คงตัวป้องกันการจับตัว การข้นเหนียว อ่า แสดงว่าตัวนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มของสาร emulsifier หรือสารที่ช่วยทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับปรุงในนี้เป็นขนมปังใช่ป่ะ ก็อาจจะเป็นพวกสาร emulsifier ต่างๆ แต่ว่าเสียดายมากเลยอะ คือในนี้ลิงก์มันเสียเนาะ ก็อันนี้ลองเข้ามาดูด้วยกันพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ก็คือมันคลิกไม่ขึ้นนะ แต่ว่าจากที่อ่านข้อมูลแล้วอะค่ะ เขาน่าจะเป็นพวกสารที่ทำให้พวกแป้งอะมันมีคุณภาพไปดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าในขนมปังของเราเนี่ยมันใส่ได้เท่าไหร่นะคะ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยทานเยอะได้หรือเปล่า อ่า ในกฎหมายนะคะ บอกว่าใส่ได้ปริมาณตามความเหมาะสม อัปเดตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ก็ถือว่าเป็นพระราชบัญญัติที่ใหม่ที่สุดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ใส่ได้ตามความเหมาะสม แต่ใส่มากมันก็จะมีเอฟเฟกต์ เช่นกินแล้วเหนียวติดฟัน หรือว่าอาจจะมีทำให้แบบเอฟเฟกต์ของเราทานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ขนมปังแท้ๆนะคะ สารเสริมมันเยอะเกินไปก็เป็นไปได้ อ่ะ เรามาดูอันอื่นกันบ้าง สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ อันนี้มาถึงหมวดเค้กแล้วค่ะ โซเดียมเบนโซเอตนะคะ อยู่ในกลุ่มไหนเอ่ยนะคะ เจ้าโซเดียมเบนโซเอต ไอ เอ็น เอส สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มีสองชื่อนะคะ หน้าที่หลักคือสารกันเสียค่ะ วัตถุเจือปนอาหารประเภทนี้อยู่ในหมวด preservative นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเข้ามาดูลึกในลึกต่อนะคะ ก็จะมีเรื่องของว่าเอ่อเขาไปช่วยอะไรในตัวโครงสร้างนะคะ เป็นประเภทไหนชื่อเคมีเต็มๆว่าอะไรนะคะ ใครเรียน food sci ก็แน่นอนข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ซึ่งเชฟมดไม่ได้เรียนนะคะ เชฟมดจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่จะเข้าใจในเรื่องของการนำไปใช้ วันนี้จะมาบอกทุกคนว่า ถ้าวันนี้จะไปใช้ล่ะ กลุ่ม นี้น่ากลัวหรือเปล่านะคะ ก็จะมาที่หมวดเรานะคะ หมวดเดิมค่ะ ศูนย์เจ็ด นะคะ ขนมที่มีการปรุงแต่งรสชาตินะคะ นี่เลย จริงๆทุกคนสามารถเข้ามาดูได้เลยนะ แบบใครที่ไม่ได้อยู่ในหมวดเบเกอรี่อยู่ขนมหวานที่มีส่วนประกอบไข่เป็นหลักเห็นป่ะ ถ้าเป็นเบอร์สิบข้างล่างนะ ทุกคนก็จะเห็นได้ แต่นี่เชมดมาดู อ่า ใส่ได้ ห้าร้อย พี พี เอ็ม คือน้อยมากนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า หนึ่ง กิโลเนี่ย ก็จะใส่ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแบบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมอะ คือน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ตัวนี้ต้องระวังมากๆเลยนะทุกคน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกินไปแล้วแย่เลยนะคะ มันก็จะมีเป็นโทษ เป็นพิษนะคะ ก็อัปเดตในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ ในหมวดของเค้กตัว สองแปดสอง นะคะ สองแปดสอง INS Number คืออะไร แคลเซียมโปรพิโอเนต นี่ชื่อคุ้นๆ บางคนบอกว่าคุ้นมากเลยเชฟนะคะ คือสารกันเสียนะคะ เป็นสารกันเสียอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่ แคลเซียมโปรพิโอเนตนะคะ อ่า แล้วก็จะเข้ามาดูในเชิงลึกอีกนิดนึงนะคะ นี่ชื่อเดียวกัน ชื่อนามสกุลเดียวกันนะคะ เขามีชื่ออื่นไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ไม่มีนะคะ เขาก็เรียกแคลเซียมโปรพิโอเนตเลยเนาะ ในรายละเอียดพวกนี้ค่ะ ก็เราสามารถเข้ามาดูได้เนาะ เขาเป็นกฎหมายนะคะ ที่ล้อมาตามของโคเด็กนั่นเอง อ่า เดี๋ยวออกมาแล้วเราก็จะมาดูว่าในหมวดของเบเกอรี่เราเนี่ยใส่ตัวนี้ได้เยอะหรือเปล่า หมวด ศูนย์เจ็ด นะคะ เหมือนเดิม เราต้องดูด้วยนะว่าของเราอะตกอยู่ในหมวดไหน บางทีแบบของเรามีส่วนประกอบของไข่เป็นพุดดิ้งอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้ตกอยู่ในหมวดนี้ อ่ะ เขาบอกว่าปริมาณตามความเหมาะสม ตัวเนี้ยก็จะเป็นสารกันเชื้อรานะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ก็จะจัดอยู่ในหมวดของเค้กนั่นเอง บางคนบอกว่า เอ๊ะเชฟ คือใส่ได้ตามความเหมาะสม คือใส่เท่าไหร่ก็ได้หรอ อืม ก็ต้องบอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่มันมีเอฟเฟกต์ข้างเคียงนะคะ คือมันกินไม่ได้ทุกคน มันไม่อร่อยนะคะ มันจะทำให้ขนมอ่ะมันแห้ง แล้วก็ทานเข้าไปอ่ะ มันจะรู้สึกแบบมันมีกลิ่นนะคะ มันมีกลิ่น อ่ะ ตัวต่อมาค่ะ สามสามศูนย์ ตัวนี้น่าสนใจทุกคน ใส่ลงไปในเค้ก คือกรดซิตริกคืออะไร อ่า จะบอกว่าเชมดเคยใช้นะ เราก็ได้รับผลที่ดีด้วยนะคะ มีชื่อเรียกหนึ่งชื่อนะคะ ทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะคะ คงนะคะ คงสภาพของสี ควบคุมความเป็นกรด ป้องกันการเกิดออกซิเดชันนะคะ จับอนุมูล เอ่อ อนุมูลโลหะ โอ้ ค่อนข้างครอบคลุมในเกี่ยวกับเบเกอรี่เลยนะ คือถ้าเกิดป้องกันการออกซิเดชันนี่ก็คือจะไม่ให้หืนนะทุกคน อันนี้เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆ ถ้าเราเข้าดูในเชิงลึกอะค่ะ เราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ พื้นเดิมเนี่ยมันสกัดมาจากอะไร ซึ่งในนี้เขาบอกด้วยจะด้วยนะคะ ว่าส่วนมากก็จะมาจากเลมอน มาจากสับปะรดนะคะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะจะออกไปดูว่าเอ๊ะตามกฎหมายเนี่ย เจ้ากรดซิตริกในหมวดของเบเกอรี่ใส่ได้เท่าไหร่นะคะ อ่าศูนย์เจ็ดนะคะผลิตภัณฑ์ขนมอบของเรานะคะก็เลื่อนมาดูเลยค่ะใส่ได้ตามปริมาณเหมาะสมนะคะจริงๆเจ้ากรดซิตริกก็คือใส่เยอะก็เปรี้ยวนะคะทุกคนมันก็ไปปรับค่า พี เอช ที่อยู่ในแป้งของเรานะคะหรือในตัว Product นะคะก็จะทำให้ อายุขนมมีโอกาสที่จะอยู่ได้นานขึ้นด้วยอ่ะมาดูตัวต่อไปอีกสักหนึ่งตัวนะคะก็คือ สี่เจ็ดศูนย์ ไอ นะคะต้องใส่ ไอ ให้เขาด้วยอ่ะเชมดใส่ไม่ได้ใส่วงเล็บนะคะก็คือต้องกรอกให้ครบค่ะทุกคนใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิดให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขอแก้มืออีกทีนึง อ่าพอเราใส่แบบนี้แล้วค่ะทุกคนก็กดค้นหานะคะก็จะขึ้นมาเลยค่ะ โอ้ชื่อยาวพอสมควรเลยนะคะ เป็นอยู่ในกลุ่มกรดเกลือนั่นเองนะคะเป็น acid เนาะอ่าเดี๋ยวคลิกเข้าไปดูเป็นกลุ่มแอมโมเนียแคลเซียม โพแทสเซียม blah blah อ่ะคลิกเข้ามาปุ๊บ นะคะเป็นสารช่วยคงตัวค่ะเป็น emulsifier นะคะป้องกันการจับตัวสารทำให้คงตัวคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มนะคะไม่ เอส พี ก็ Overlay นั่นเองอันนี้คือจากการคาดเดานะคะเพราะว่าเป็นสาร emulsifier นั่นเอง อ่าเราลองเข้ามาดูนะคะในหมวดที่เขาแนบเอกสารไว้กันบ้าง เราก็จะเจอนะคะข้อมูลของเขาเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรอย่างน้อยก็อาจจะได้รู้นิดนึงว่าแบบ เออเบื้องต้นข้างในนี้มันคืออะไรนะคะก็จากที่ชมดอ่านก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวสารพวกทำให้แป้งนะคะมีการขึ้นฟูได้เนาะแล้วก็นั่นแหละจะเป็นกลุ่มของพวก เอส พี หรือ Overlay นั่นเองค่ะ เนี่ยเป็น emulsifier นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปดูว่าลองใส่ได้เยอะไหมใส่แล้วเป็นอันตรายหรือเปล่าใส่แล้ว เป็นยังไงได้บ้างนะคะ เข้ามาที่หมวดศูนย์เจ็ดนะคะของเบเกอรี่ นี่เลยผลิตภัณฑ์ขนมอบและผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะคะ ใส่ได้ตามปริมาณเหมาะสมนั่นเองโอ้โหก็ตามที่เราเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ สารบางชนิดที่โชว์อยู่ข้างฉลากที่ดูเยอะๆที่เรากังวลเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากนักนะคะแต่ก็เป็นวัตถุที่เจือปนอาหารก็เลยจำเป็นที่ต้องโชว์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้รู้แล้วเนาะว่า ไอ เอ เอส Number เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะบางตัวมันก็ไม่ได้อันตรายถึงขั้นกินเข้าไปแล้วจะทำให้แบบเรารู้สึกผิดแปลกจากชีวิตไปจากเดิมจริงๆมันอยู่ในทุกเมนูอาหารเมนูขนมหรือว่าเครื่องดื่มที่เราทานกันโดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะไม่เชื่อวันนี้ทุกคนลองเดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วลองพลิกหลังฉลากดูจริงๆทุกคนจะเจออยู่แล้วค่ะว่ามันอยู่ในอาหารของเราทุกประเภทนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ที่จะต้องทานมันนะคะเอ๊ะแล้วมีกลุ่มไหนกันบ้างเนาะที่เขารู้สึกว่า ไม่ happy ที่จะมีสิ่งเหล่านี้นะคะ จริงๆคำถามที่เชฟมดโดนถามมาเยอะมากที่สุดคือจริงๆใส่เยอะได้ไหมคะ กินแล้วเป็นอันตรายหรือเปล่า อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ บางตัวเนี่ยใส่ตามความเหมาะสม นั่นแปลว่าความเหมาะสมมันอาจจะใส่แล้วผลลัพธ์นะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอาหาร หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มขนมของเราอ่ะ มันไม่ได้ส่งผลทำให้ texture หรือรสสัมผัสมันเพี้ยนหรือว่ามันเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือสามารถใส่ได้ร่างกายสามารถย่อยสลายนะคะ แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะหรืออุจจาระได้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่า เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าตามความเหมาะสมในที่นี้คือใส่ได้ไม่ได้เป็นอันตรายจนร่างกายขับออกไม่ได้นั่นเองนะคะ ส่วนที่ว่าถ้าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ใครที่ไม่เหมาะกับตรงนี้อ่ะแน่ๆเลยค่ะ ก็คือ ส่วนมากนะคะ คนที่ไม่นิยมทานแล้วก็ไม่อยากทานสิ่งแปลกปลอมก็คือแบบคนที่แบบเป็นสายสุขภาพนะคะ หรือบางคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่ควรจะทานสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเนาะหรือบางคนเนี่ยเป็นสายสุขภาพจ๋าเป็นสายคลีนมักจะไม่กินสิ่งแปลกปลอมพวกนี้ก็มักจะปรุงอาหารทานเองค่ะเขาก็จะไม่เลือกทานอาหารพวกนี้เพราะเขารู้อยู่แล้วเนาะว่ามีวัตถุเจือปนอาหารก็คือมันถูกสังเคราะห์ขึ้นมานะคะไม่ใช่อาหารจริงๆนั่นเองค่ะกับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็จะเป็นสายคุณแม่นะคะเป็นห่วงคนในครอบครัวอันนี้ชมดเข้าใจดีเลยเพราะว่าถ้าอย่างชมดทำทานในบ้านเนี่ยสารอะไรพวกนี้คือไม่ใส่อยู่แล้วนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะถ้าเราจำเป็นที่ต้องทำขายแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการให้ขนมของเราเนี่ยมีความแตกต่างด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์นะคะแล้วก็หาสารเหล่านี้มาใส่ให้มันส่งผลออกมาได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ขนมของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้กับตลาดที่ต้องการในยุคปัจจุบันนั่นเองต่อมาค่ะอีกคนนึงนะคะที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือสายผู้ผลิตนั่นเองค่ะถ้าเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยสิ่งที่คุณต้องคำนึงเลยก็คือว่าวันนี้คุณใส่ลงไปอ่ะมันเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคหรือเปล่าใส่ลงไปแล้วอ่ะมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับผลกระทบต่อทางเดินอาหารต่อชีวิตของเขาในระยะยาวไหมนะคะก็อันนี้ต้องคำนึงพูดง่ายๆคือตัวเราเป็นผู้ผลิตเองอ่ะเราก็ต้องคำนึงเรื่องนี้เป็นปัจจัยต้นๆเนาะการที่เราทำอาหารให้คนกินเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะเราถือว่าเราได้ประโยชน์มากๆเลยนะคือเราทำอาหารให้คนกินเนี่ยน้อยคนนะคะที่จะทำอาหารได้แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาคือเราจะต้องคำนึงเยอะๆเลยค่ะว่าวันนี้อาหารที่เราทำอ่ะมันปลอดภัยมากพอที่จะทำให้เขาทานหรือเปล่าถ้าวันนี้เรานะคิดถึงว่าเราทำสิ่งนี้แล้วมันปลอดภัยเรากล้ากินคนที่เราให้เขากินเนี่ยเขาก็จะได้กล้ากินด้วยตัวเรากล้ากินหรือเปล่านี่คือคำถามที่เราน่าจะต้องตอบให้ได้ ต่อมาค่ะก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้แคร์เรื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะวันนี้คุณจะใส่อะไรลงไปบ้างแค่รู้ว่าถ้า ฝั่งผู้ผลิตเนี่ยวิเคราะห์มาแล้วว่าปลอดภัยฉันก็กินได้นะคะ ก็คือขอทานไว้ก่อนนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีหลายๆกลุ่มคนมากๆเลยที่รู้สึกว่าทำออกมาแล้วอะค่ะเขาไม่ได้ซีเรียสเนาะถ้าถามตัวเชฟมดเองในยุคปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างคลุกคลีกับตัวเจ้า ไอ เอ็น เอส Number เนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอะเค้กตัวหนึ่งสาร Emulsifier ได เอช พี ก็คือสาร Emulsifier ที่ถูกควบคุมขึ้นมาเป็น ไอ เอส Number ตัวหนึ่งนะคะแม้กระทั่งผงฟูเองก็ดี ถูกไหมคะเบกกิ้งโซดาเองก็ดี ก็อยู่ในหมวดนี้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้อันตรายมากพอไหม หรือเราควรจะหลีกเลี่ยงไหมเชมดมองว่ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเรามากกว่าค่ะว่าถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นอันตรายกับผู้บริโภค ต่อให้วันนี้สินค้าที่เราเอ่อทำออกไปนะคะ มันใส่สารเหล่านี้เป็น ไอ เอส Number ถูกกำหนดออกมา เป็นข้อจำกัดของกฎหมายที่บ้านเราเนี่ย เราก็สบายใจได้ถูกไหมคะ เพราะว่าสิ่งที่เราใส่ลงไปอ่ะมันรับประทานได้ค่ะ มันไม่ได้ก่อให้เกิดพิษหรือก่อให้เกิดโทษ อีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้คุณจะปรับใช้ในกลุ่มที่เป็นสารกันเสีย หรือวัตถุเจือปนอาหารประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่สารกันเสียก็ตามแต่ คุณก็จะสบายใจที่จะหาข้อมูลแล้วก็จะนำไปใช้กับขนมของเราเนอะเชมดหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สงสัยมานานๆแล้วว่าเฮ้ย ไอ เอ็น Number มันคืออะไรแล้ว จริงๆมันกินได้หรือเปล่า คุณล่ะคะเคยสงสัยอะไรแบบนี้บ้างไหมลองคอมเมนต์บอกเชมดหน่อยได้ไหมคะว่าคุณเคยสงสัยอะไรเกี่ยวกับ ไอ เอส Number ว่าเอ๊ะมันอยู่ข้างฉลากแบบนี้มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะเผื่อประเด็นไหนที่เชมดตอบไม่ครบเนี่ยจะได้เอามาแชร์ไว้ในคลิปหน้าค่ะเชมดค่ะก็ตั้งใจทำรายการนี้ออกมานะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยที่ชื่นชอบในการทำขนมเหมือนที่เชมดชอบเนี่ยได้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนหนึ่งนะที่ออกมาแชร์แล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถทำขนมได้เก่งขึ้นหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะคะสามารถขยับถัดไปเป็น
วันนี้ไป
step ถัดไปได้ดีมากขึ้นค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะคลายข้อสงสัยให้กับทุกคนที่สงสัยว่า ไอ เอ็น เอส Number คืออะไรนะคะ